อู้แถวนี้ยิ่งลึก ฝั่งโน้นเนี่ยวิ่งได้เลนเดียว อันนี้ก็เลนเดียว แต่ว่ามันไม่มีบ้านคนไง รถใหญ่เขาก็ปล่อยให้วิ่งสองเลนได้ เดี๋ยวฝั่งโน้นอ่ะเขาให้วิ่งได้แค่เลนเดียว เพราะว่ามันมีบ้านคนอยู่ เดี๋ยวมันคลื่นซัด เมื่อเช้าปังปอน
เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
เกิดอะไรขึ้น ทำไมรถจอดเต็มเลย
มีนักข่าวมาทำข่าวแล้ว
มีนักข่าวมาทำข่าวด้วย เกิดอะไรขึ้น
ชัชชาติมาหรือเปล่าดูสิ
ใครมาดูพื้นที่
ใส่ชัชชาติมามั้งเนี่ย
มีนักข่าวมีตำรวจ
ข่าวมาเยอะแยะ
มี รถคันหรูๆอยู่คันหนึ่งจอด โอ้ยฝั่งนั้นแห้ง ฝั่งนี้ต่ำ ฝั่งโน้นเขากั้นน้ำเปล่า หรือถนนมันสูงอยู่แล้ว
ประมาณนั้น ประมาณนั้น ปิดรูแล้วก็สูบน้ำออก ถ้าฝนไม่ตกก็น้ำก็ไม่ขังเพราะว่ามัน
นี่สวนงูโห เมื่อก่อนที่จะเกิดโควิดนี้แบบบูมมาก ตอนนี้กลายเป็นป่าแล้วครับ สวนงู โอ
ต้นงูอยู่
้ กลายเป็น ป่าไปแล้ว สวนงูพอเจอโควิดเข้ามา โอ้โห ดูสิครับท่าน ดูสิครับท่าน ที่อื่นๆก็คงจะไม่แตกต่างกันเนาะ อย่างนี้ที่อื่นๆคงจะท่วมหนักกว่านี้เห็นที่ตรงไหนแถวรังสิตที่เขาถ่ายท่วมหลังคารถหมดเลยอะ ท่วม อันนี้โรงงาน แคริบอย โรงงานแคริบอย นะข้างหน้านั้นก็ ตรงโน้นก็เป็นสวนงูเหมือนกันที่เขาทำ เมื่อก่อนนี้รถทัวร์จีนเยอะมาก มีแต่ทัวร์จีนมาเต็มรถติด พอเจอโควิดปุ๊บทุกอย่างเงียบสงบ จบไปเพราะโควิด นี่เป็นสวนงู สวนงูตรงลาดกระบังที่นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวกัน ทัวร์รถจีน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ สวัสดีค่ะ